ก็จะหมุนรถกลางเลยนี่
มันผมมันตัวว่าบ่ได้
ไปซ่อมแล้วพอดีแหละมันมันเบิด
เรื่องการให้เรื่องฝีมือ ลูกผู้ใด
มันก็อยู่กับ
โอ้
ปลดออกเอาเขาเขาเขาบ่ได้เว้ย จะได้มือใดห้องเรียน
จะไปเถียงกับแม่อีกแล้ว
นี่หมุนนอนมันดีกว่า
น้อย ตายมา จะบอกว่าเดี๋ยวมันมันกูจะขยายออกตัวไอ้เนี่ย
น้ำมันเบรกบ่ได้ก็ใส่น้ำมันหมูตั่ว
ยังไงยัง เดี๋ยวนะ แหกเลย
บอกว่าเดียวดักตัว คือตัวคนว่าเป็น แล้วแต่แม่ ใช่ไหม
ยกไปใส่ ยกมือทักนะ
เวลามองอะไรเดี๋ยวลงลง แรกเยอะตี
ก็บ่เกี่ยว
ปวดเนาะคลาสั่ง ตอนมา มีตัว
ได้ยัง
ได้เป็นแบบ
นี่ลงเฟียดขายป่ะ
ไปขาย สองพันหาว่าสิ
การทำเรื่องนี้ติดต่อได้ครับ แต่ให้รอก็แต่เรื่องถ้าเกิดสตาร์ทไปได้ยี่สิบล้านนะ แต่แต่อาทิตย์เนี่ยโอ้โหบูมแล้ว ไปซ้ายปีนมา คุณป๊อปคอมเมนต์มาเต็ม โอ้ ได้ฮอตสนุกบัดนี้